เอางี้เอางี้
โอ้โห
ระหว่างระหว่าง ช่วยแม่ที่ติดเกาะกับช่วยเมียที่ติดเกาะคุณจะเลือกช่วยใครเลือกช่วยได้คนเดียว
ช่วยเมีย
ทำไมคุณเลือกเมีย
มึง มึงนี่เนรคุณจริงๆเลย ไม่เล่นกับมึงแล้ว ไปดีกว่า
แล้วทำไมคุณช่วยเมียทำไมคุณช่วยเมีย
แม่เขาต้องเข้าใจเราอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
เราต้องเลือกคนที่รักอยู่แล้วแม่แม่ทำพันไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไม่รักแม่มึงเหรอ ทำมึงใช่ไหมวะ
ก็อยู่อะเราเดี๋ยวก็ไปเยี่ยมที่เกาะก็ได้เนี่ยเราก็กลับได้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัส
ใจมึงได้ โอ้ย ไอ้สัส
จิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
ก้อนก้อนแม่
ไอ้เหี้ย
ใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย
ลั่นนี้ลั่นลั่น
ตอบถูกตอบถูกได้ล้านหนึ่งตอบผิดได้บาทเดียวโอเคเปล่า
ได้จริงเนี่ยผมได้มาแล้วล้านนึงอะ ผมได้มาแล้วล้าน
ครับผม
โอเคโอเค
ทวนทวนทวนกฎกติกาใหม่นะผมถึงใหม่
อ๋อผมบอกว่าถ้าคุณตอบผิด คุณตอบผิดได้หนึ่งถ้าตอบถูกได้ล้านหนึ่งโอเคเปล่า
โอเคครับ
โอเคนะผมจะถามคุณว่า ระหว่างแม่เนี่ยติดเกาะทั้งคู่อ่ะคุณจะเลือกช่วยใคร เลือกช่วยได้คนเดียว
ทวนทวนทวนคำถามใหม่
เก็บไม่ได้
ระหว่างแม่กับ
ช่วยเมียครับ
ช่วยได้ คนเดียว
เดี๋ยว
ช่วยใคร
ใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นดิไม่ได้ถามคุณอย่าอย่ายุ่งกับมึงดิ
ช่วยแม่ครับช่วยแม่ครับ
ทำไมคุณถึงช่วยแม่ครับผม
เพราะแม่ผมลำบากมาเยอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วเมียคุณอ่ะ
เมียฮะเมียผมตายไม่ก็หาใหม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงให้ไปสองล้านเลยนะ
ก็
ส่วนแม่ผมอยู่ในใจเสมอ
แม่ลำบากเยอะนะ
ใช่ครับแม่ผมทำเพื่อผม
ทำไมผมรู้สึกผิดอ่ะ
เออบัวลอยมึงเห็นไหม เห็นไหมมึงเห็นไหม
บัวลอยไอ้ดีละคุณ
ไอ้นี่แล้วคุณ
จริงๆนะคิดดู ถ้าเราตายไปเมียแม่งหาผัวใหม่
อ่า
ส่วนแม่เราตายไปแม่แม่งมีแต่เสียใจ
ไอ้นายคิดแค่ในกรอบไง
แม่
ไอ้ไม่คิดเหมือนเรา
นายลองคิดนอกกรอบดินายลองคิดนอกกรอบดิ
แม่นายอาจจะหา
คิดนอกกรอบเหรอ
ก็ได้
เออนายเกิดมาไงนาย
ช่วยเมีย
ผมตอบผมผมคิดนอกกรอบมาแล้วผมได้ตังค์
ช่วยเมียช่วยไม่ไหวหรอกเมียผมเยอะดิ
เออ
ช่วยไม่ไหวไม่ไหวหรอก
ใครจะให้ตังค์ก็ให้กันไปเลยเอา
ตังกูไม่มีว่ะ
ไม่มี
ตอบไม่มี
ตอบถูกไหมอะสรุป
ต้องเป็นบักสีแล้วสี
ไม่มีตังค์
ไม่
รองี้ก่อนนะ
คำถามนี้ไม่
รอ
เข้าใจว่า
รอรองี้ก่อนนะเดี๋ยวผมมาใหม่
ได้ล้านห้าเลยอะ
ผมทำไมผมได้ล้านเดียวอะ
ไอ้คุณไม่รักแม่ไง
ผมมีของเก่าอยู่
มันเนรคุณ
สีสี
อ่ะ
อัดคลิปไปลงนะอัดคลิปไปลง
กลับไปเยี่ยมแม่ไง
เดี๋ยวขับไปเอาตังค์เพิ่มไอ้เหี้ย
โอ้กลับไปเยี่ยมแม่ตายแล้ว
จะเจอกันเจอกัน
ไม่ บอกว่าพกของ
คาช็อป
ไปไง
นายนายเจอกันคาช็อปนะนาย